หุดเข้าให้ขอเธอกะตอนแรงเขาตอนที่นึงอีกกระยังนึงนะตอนเช้าต่ำอีกกระยังนึ่งตัวนี้กินกินข้าวไมมคือกันบอกว่านี่โอ้พอเทา้าคนเกมจ้าสะแลนะกินข้าวไหมทุกคน,นอันนี้คืออันนี้คือฮีดมอันนี้คือฮีดนนคลอ,อ,อ,องนะทุกคนนะยฮีดคลองทุกคนอันนี้ เอาสบายดีทุกคนแล้วก็บสบายดีเอฟซีที่ลังที่ตามนะมื่อนีบ้าทุงสีก็มาอัปเดตวิถีชาวบ้านของพี่น้องชาวพาวโบลูวิดีโอนี้ก็อยู่ที่บ้านหน้าเมืองสิโปนกามาสุดนี้กามาประสบพบพอ,พอเจอพี่น้องชาวพาวโบลูเขากินข้าวไม่ทุกคนเลยนะกินข้าวไม่ก็คือกินข้าวจะแหละนะฮีตคองจะเป็น,นเนเลอร์นั้นเ้าไปเบึ้งนากันว่าปีนี้เขาเจ้าเอ็ดแบบเลยทุกคนเลยนะ ไปดองบัเนียอ๋อไปดองสาวบ้านบอกครบโคเขาก็เริ่มกินข้าวจะและหรือว่ากินข้าวไม่นั่นเองทุกคนนยน่นเองเด็กเจ้าเอ็ด กินไก่มีไก่มีหมูนะอิงตามเลยอิงตามแต่ละปีนะบางครอบครัวก็ได้หมูบางคนก็กกไก,ก,ก่นะตัวนี้นะอิงตามแต่ละปีแต่ปีก็แตกต,าตา่างกันกินเขาจะแลกของพีง่น้อง,องสาวพาราบรุนี่กะอายเอ้ยน,อน้องเฮิร์นคือคืกันเขาเจ้าอย่ามาจำผีนะทุนจำผีไปว่าเอาจำฮีดไปว่าฮีดอยู่เฮิรนห,ยยหลงนังไงหลังนี้นเขาเจ้ามาจำเฮิรนหลังนี้ทุนเลยนะไอ้น้องตัวนึงอิงตามมีไก่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว กินข้าวไหม่นี่ก็ปีนี้บ้านนาทุกเลยเขาจะกินต่างกันนะเนื่องจากว่าเขาเอ็ดมีพร้อมทุกเลยเนื่องจากว่าบางรบครอบครัวกับข้าวซุปก,ก้อนกับเจ้าจะเอ็ดก้อนบางรบครอบครัวกับข้าวไม่ทันในซุกนะกเจ้าเลยกินตับหลังนะมือนี้มือนี้นี่ประมาณอยู่สี่ราคาเฮิร์ตคนกินนะกินข้าวไหมนะก็คือเขาจะแหละเดะสาวบานเพิ่นเริ่มคางน้ำต้มไก่ทุกเลยนะนี่คางน้ำต้มไก่ เพราะว่าเพิ่นต้มแล้วเพิ่นจะจำผีหลังจากนั้นเถอคนเนะไก่นี่เพิ่นจะเอดแต่ทั้งหเนื่องจากว่าเป็นเป็นประเภทนี้ของเพิน่นเถอะคนอายเอยนองหรือว่าลูเพลลูเขยนะ,ะ,ะเอาเขา้าเอาน้ำนะเอาเขา้าเอาน้ำมาเพราะว่ามาโฮมบนเฮิน่บนบนบนว่าผีสุดเถอะน,นะ บนผีสุดกระแมนเ <_ Gerilim> ดะเฮิรนเฮิรนี่ก็กินเค้านั่นมันนี่ทั่วเลยนะสาวบา้านเพิ่์นเกมคาไก่คาเป็ดนะทุกคนนะนะอิงตามคือคือเอาแหละเลดะเดะอันนี้คือใบตองโกยสาวบ้านมันตัดเอามาเวลาล่ะ ญาติพี่น้องมากินข้าวเพื่อนกะจะจะปูเอานี่ปูเชอร์คาโต้นะทุกคนปูเชอร์คาโต้ไอ้กินนะนี่เลยอันนี้คือฮีทของเพื่อนเดะทุกคนวันนี้บ่าอทงซีพาขึ้นเฮิร์มนะทุกคนเดะเนี่นี่คือเอ็ดเขาใหม่ทุกคนเลยเดะเขาจะเอาไปเอามาให้แต่ว่านี่นะเอาขึ้นเบื้องกำกันอยู่ทางเฮิร์มกับเอ็ดทุกคนอโอ้มีใช้ระเบ้าแค่ไหนเนาะ ใบผู้าน like like oh. oh ิช่เลล้บ้านนี่ก็งานเนียนคเนี่ยเนีนโอ้ยุมีจิลาตานี่ววัดหอ้แต้มนี่ละื้อซือน้ทั้นี่เนาะซือหัเนีนี้คืออันนี้คือฮีดยอันนี้คือฮีดคองนะทุกคนนะฮีดคองน อันนี้เปลือกอันนี้ะตามมงุงจนไปเรื่อมโอ้อันนี้<ม>แกวมาอ,อ,อยู่ไหนนะอยู่ไหนุ่หรโอโถอยหนึ่งสามใบอ่านะมอปตกันอันนดูน้อยดยูชูจเลยจ่อนเพิ่นกินขา้าวไหมนะครเพิ่นมัดตัวนี้ไว้ครับ หมายเขาว่าอันนี้คือเฮือนสุดแล้วเฮือนผีนะทุกคนนะเฮือนที่เขาจําผีเฮิอนสุดเลยนะฮีดชุดอยวนในเฮือนหลังนี้นะเขาจาอยู่พี่หลังจากนั้นเขาจอบแบ่งกันไปแบบกินแต่หลังเฮือนนะบราณทุกคนนี่ใส่ไก่้แอล่ออนี่โอ้ต้มน้ำไว้ทา ก,ก,กินข้าวไมมคือกันบอกวันนี้โอ้อเท้าคนเกมเจ้าสาแลกนะกินข้าวไหมทุกคนเลยเด็กสาวบ้านเพิ่นเอาไก่มาโฮมกันทุกคเลยจกักจักโตปีนี้พอเทา้ามัดไก่แต่ผากมังเนาะมาแล้วโอ้ เออเอาเอ็ดคบเธอแล้วที่เดียวคลองเนาะเอเธอมาแล้วพี่เห็นสบายมันไม่ได้เริ่มไม่ได้หลายออโยยได้ลาเนั่นไงวายโอ้ยได้หมูแลยค่ะเฉยเฮ้อรอจอดเด้อจอดไปจอดยังไงกอดข้างในอ๋อต้มไก่ทุกเลย จกโตนอยู่เนี่ยหาโตัวใหญ่หาโตเนาะอ,อ๋อเนาะเบืองไกลตัวนี้ก่อนโอ้เฮ้ยหลังนี้มีแต่สามสี่โตเท่านะนะแต่อีกตามไอ้น้องน้อยมันก็มีหลายทุกคนนะเฮิร์เฮอ,อละโตบางทีนะหีดของแต่จะได้หลายแล้วเท่นเฮิร์หนึ่งโยกมันได้ก็พูดสองสามโตแล้วขักปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ว่าชาร้าบ้านเขา มีได้กินสามาคัคคีกันนะทุกคนทานมากเขาเจ้าเอ็ดมืดบ้านพร้อมกันเลยนะปีนี้เขาเจ้าเอ็ดเพอสุกข้ขาวุกก่อนละ่ะพู้นั้นเอ็ดนะในครอบครัวทุกคนเลยนะลางแจ้งมือที่เฮากินข้าวไม่นี่ก็คือปัดเฮินปัดซ่านแล้ะก็ะอนไมยเฮินซานนะนะับแต่ลูเพอลูกเขยเขาเจ้ามีเฮออันไปบนอื่นเลยทุกคนเลยนะอย่าผิดผีเขาต้องให้ได้อยู่ในเฮิอนนะนะอยู่ในเฮิรนเรือลิ้นแถวบ้านมันต้องไปใส่ก็ได้ไมีอยา่างตี้เขาเป้บอกโอ้ ต้มกะปะไก่เนี่ยทุกคนเลยนะเพอร์ญาติพี่น้องเพอร์มู่คู่คนแถวบ้านมากินทุกคนเลยนะมือนี้กับตกอยู่ประมาณแปดเกาลังคาเฮิอนต้มกะปะใส้ไก่ แล้วเลมมันหลังจากต้มซุกแล้วก็เพิมม่นเจ้ืขึ้นเทิงเึ้นนะาขึ้นเึินแล้วก็วกจ,วกจำตัวนี้จำผีหลังจากที่จำผีจำฮีดคองแล้วก็ซีอด,ดวัวเอ็ดซุก เธอจะญาติพี่น้องกินนะหรือว่าหลุหลานอยู่เฮิ้นนี่แหละเอาเกมจำฮีดโตไก<ห>่ไหนูเลยไก่5าโตหลังจากแต่งผ้าเขา้าแล้วเขาก็จะจำฮีดเฮอเข้างามเฮาให้งามแล้วก็ จำฮีดเอิญหาผู้ที่ลงลับหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วทุกคนเลยนะเอรมากินขา้าวไม่หนํากันนะกะคล้ายๆกับฮีดของผู้ไทยน,นี่แหละเอิญนะผู้ที่เสียชีวิตมากินขา้าว<ด>คือคล้ายๆกับอนบ<ด>นึงกะคือกับบุญ่อข้าวเ้านีแหไะทกคนเลยนะเอาเอิญจำผีนเฮินถ้าว่าเขามีมีเอิญนี่บางที่มันก็จะทามากินนะคือกันนะทุกคนนะเลยช้างรงเรเจาะเอ<ด> quê ห่จอลูกระแก่กตัแอู่่ไก่ๆก่ะแก่นแก่แก่ๆแก่ๆแก่ๆแ่ๆก่ๆแก่นแก่ๆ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 แก่นแี่ๆแต่งแก่นแกก่นแก่ๆนก่แก่ๆกระแกก่ๆแกแก่ๆแก่ๆ่ก่ะแกก่แ่ก่ก สิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือเล่าไหุ้คนเลยนะโอ้กิ่นมดไห้นี่เบาเลยทุกคนเลยลงเขินไม่ได้ បាទមកថ្មីមកថ្មីមកផាត់ជិះពេញកបមកចាសចាសអាឡូឆោតចាសឆាក់មករៀនរៀនអឺចောက်មើលធ្វើយូលចាំបាយចូលចូលចាក់មកថ្មីមកថ្មីមកចូលមើលធ្វើយូលអូ จากหมดไมปุ่ชวนหมดไม่ชวนหมดชวนเราอย่ามั่งอย่ามั่งอยามั่งเรเสี่ยชัวกันได้เราเชี่ยจบเลยเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวหลังจากจะไม่ h แล้วเอากระชีสิใกล้หรือเอ็ดกินนะแต่งเฮือพี่น้องอยู่แถวบ้านนี่เขามาลินนิกะแต่ว่าตัวหนึ่งตัวที่เขาจำเพีเขาจะเอาไว้ก่อนเถอะ พอเท้าไม่ได้ไปกินข,านขา้าวใหม่น้ำข้าวบอกอ๋อกินข้าวจะแหละเนาะปีนี้อันเมื่อนี้ยเ,เอาคืพอพอเทา้าคือบ่ไปกินนำ้ำข้าวจะพอเท้าเห็นแล้วตาดำล,ล,<อ>ไลง,ง,งไหมย่บเนอ๋อเอินพอเท้าเนอ๋อพอได้เอทีนเนาะกอนน้พช สาวบ้านเพิ่นกันหลายคนเริ่มกินข้าวหม่ทุกนเลยนะไปอัปเดตนํำกานทุกคนเลยไปเบิงน้ำกันเขาก็ยังมีฮู้ว่าบางครอบครัวเขากินคือกัน,กนบางครอบครัวเขาก็เกมต้มไก่นะทุกคนต้มไก่บางคนกัน,กนยังไอยู่ต้มเื่อเนี้โอ้ต้มผักผักคูบ่เ่า กินข้าวใหม่ปีนี้จะโตไก่อะสามโตฮะสามโตซื้อเอาบ่มีโอ้อมดไกต่ตายภาคเนาะอีที่ชื่อเอาพอเท้าเพิ่นว่าไก่มดมันตายภาคตรงนั้เลยนะเอ็ดเพิ่นเค็ดจำฮีดซื้อนะซองทราบโตจำฮีดพอแล้วฮีดเลยมันแล้วนะเพราะว่าอีประมาณอีห้าหกมือนี่กับเพิ่นก็เริ่มหูดเข่าตรงนี้น นี่คือไม้เพิ่นเอามาเอ็ดสานเท่าไรนะอันนี้คือเอ็ดสานเอ็ดจะแบบว่นเ,เอาไว้นำไปนั้นนะเอาเมื่อนี้ก็บ่าวธงสีพาทุกคนย่างมาเบิง่งเ,เพิ่นน้องแพะเท่าไรนะเนะดี๋ยน,นี่แม่เพิ่นแม่น้องแพะเพิ่นต่ำข้าวเดี๋เอาได้ต่ำคู่มือนะทุกคนเลยนะนะ มือหนึ่งสองเธอต่ำเขาจนะมาแต่หูดเขาให้เธอกะตอนแรงเขาตอนอนึ่งอีกกระยังหนึ่งนะตอนเช้าต่ำอีกกระยังหนึ่งตนนัวเลยนะต่ำตอนเช้าแล้วก็มาเมื่อแรงต่ำเม,มื่อแรงแล้วก็มาเมื่อเช้านะ มีครับเก็บข้อกลาบไวไม่เท้าโอ้อยังมันจะได้ผัดเนาะ น้องๆเพื่อนมาแต่เลงโง่ทุกคนเลยนะนะเขามาเลงโง่โอ้อันนั้นผู้สาวเยุยผู้สาวน้อยเขาเจ้าอายนะนะเขาเจ้ามาแต่เลงโง่ทุกคนนะนะผู้สาวเพื่อนอาย